ช่วงนี้จะชวนคุยเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ซึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะสำหรับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำก็จะมีผลบังคับใช้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันนะคะว่าในส่วนของภาคธุรกิจนะซึ่งจะมีผลต่อผู้บริโภคอย่างเราด้วยนะคะว่าเขาได้รับผลสะเทือนแค่ไหนอย่างไร แล้วก็จะมีการปรับราคาสินค้าค่าบริการแค่ไหนอย่างไรทางออกควรเป็นอย่างไร มีคำแนะนำนะคะ แล้วก็บทวิเคราะห์จากทางดร.ธนิตโสรัตน์ซึ่งท่านเป็นรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย และท่านเป็นประธานกรรมการกลุ่มบริษัท บีเซิร์ฟกรุ๊ปจำกัดตอนนี้อยู่กับเราในรายการเรียบร้อยแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.ธนิตคะ
ครับสวัสดีครับดรนงนาถครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกรอบหนึ่งนะสำหรับเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่จะเริ่มดีเดย์ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะ ดร.ธนิตคะ แล้วก็ปีนี้การปรับเนี่ยเป็นลักษณะเรียกว่าแบ่งเป็นเก้าโซนใช่ไหมคะ วิธีการนี้มีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็อัตรานี้เหมาะสมแค่ไหนนะคะ
ก็ ผมคิดว่าการแบ่งการเป็นโซนเนี่ยมันก็เป็น ทั่วโลกเขาทำกันนะส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ค่าจ้างเท่ากันทั้งประเทศ
ค่ะ
นะครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้เหตุผลสำคัญก็คือว่าเขาต้องการกระจายการ ลงทุนไปในพื้นที่ที่ห่างไกลจากศูนย์กลาง ใช่ไหมเพราะว่า ถ้าเราเท่ากันเนี่ยมันไม่เกิดแต้มแต้มต่อ
อืมฮึ
ถ้า ผมจะไปลงทุนที่น่านก็ดีอุดร นะหรือจะไปลำปางหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันห่างจากกรุงเทพเนี่ยใช่ไหมถ้าค่าจ้างเท่ากันเนี่ย นะสิ่งหนึ่งที่ต่างจังหวัดไกลๆจะเสียเปรียบคือค่าขนส่ง
ค่ะ
เพราะว่าสินค้าวัตถุดิบเนี่ยมาจากแหลมฉบังเพราะท่าเรือหลักของเราอยู่ที่ แหลมฉบังใช่ไหมมันก็ต้องเสียค่าขนส่ง
อือหือ
เจ็ดพัน เจ็ดพัน แปดพัน บาทอย่างน้อย ต่อเที่ยว นะส่งไปโรงงานเสร็จโรงงานปิดแล้วแหล่งตลาดมาอยู่ปริมณฑลกทมปริมณฑล ตลาดอยู่ที่ตรงนี้คุณก็ต้องส่งกลับเข้ามาขาย
ค่ะ
ตรงนี้
อือหือ
หรือไม่ก็ต้องส่งออกกลับไปแหลมฉบังใหม่ เห็นไหม
ค่ะ
นะนั้นมันการเขาก็เลยเป็นแต้มต่อทั่วโลกเขาก็ทำแบบนี้
ค่ะ
นะเพื่อให้
อืม ถือว่าเป็นหลักสากลเลยใช่ไหมคะการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำโดยแบ่งออกเป็นกลุ่มจังหวัด
มันพูด พูดพูดสากลไม่ได้แต่ว่าทั่วโลกส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำกันนะแม้แต่ประเทศสังคมนิยมเนี่ยนะจีนเนี่ยแต่ละมณฑลก็ต่างกัน
ทั่ว
บางมณฑลเนี่ยยูนานเนี่ยมันมณฑลใหญ่
ค่ะ
เขาอย่างในมณฑลเดียวกันก็ต่างกัน
อือหือ
เห็นไหมฮะ
อืม
อย่างอย่างเวียดนามซึ่งเป็นสังคมนิยมก็ต่างกันสปป.ลาวก็ต่างกันประเทศที่เท่ากันส่วนใหญ่จะเป็นเกาะหรือประเทศเล็กๆเช่นสิงคโปร์บรูไน
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
นะครับในยุโรปก็เหมือนกันนะครับไม่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืมก็ถือว่าโอเคเลยนะคะแต่ว่าอัตราที่ขึ้นตอนนี้นี่ดรธนิตมองว่าเหมาะแค่ไหนคะเหมาะสมกับสถานการณ์กับสถานการณ์ตอนนี้ยังไงบ้าง <laughs> ค่ะ
เออเหมาะสมแค่ไหนเนี่ยไอ้เรื่องสตางค์ขึ้นค่าจ้างเนี่ย ถามมันก็ไม่มีใครพอใจทั้งนั้นแหละมันอยู่ที่คุณถามใครใช่ไหม
ค่ะ อือฮะ
ถ้าขึ้นครั้งนี้เนี่ย แล้วถ้าเรากทมเป็นตัวเป็นตัวตั้งกับปริมณฑลเป็นตัวตั้งซึ่งเป็นการจ้างงานครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยใช่ไหมเป็นตัวตั้งเนี่ยจากสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทเป็น
ค่ะ อืม
สามร้อยห้าสิบสามบาทเนี่ย เพิ่มขึ้นวันละยี่สิบสองบาทถ้าคุณไปถามลูกจ้าง
ค่ะ
มันมันซื้ออะไรได้อ่ะยี่สิบสองบาทเน
อืมี่
ยใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้
อืมหืม อืม
นะกินไก่บะหมี่แห้งก็ไม่ได้ละใช่ไหม
อืม อะไรตอนนี้ขึ้นเป็นราคาไม่ใช่สามสิบนะตอนนี้สามสิบห้าสี่สิบแล้วนะพวกข้าวราดแกง
ใช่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 นะ
ค่ะ
มันมันซื้ออะไรไม่ได้ในแง่ของลูกจ้างเขาก็มองมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะแต่ถ้ากลับมาฝากนายจ้างเนี่ย
อืม
ไอ้วันละยี่สิบบาทเนี่ยเดือนหนึ่งหกร้อยหกสิบบาทที่เพิ่มขึ้นใช่ไหม
อืม
ถ้าคุณมีคนร้อยคนก็เท่าไหร่หกหมื่นหก
หกหมื่นหกอืม
ใช่ไหมเออถ้าพันคนมันก็เป็นหกแสนหก ถ้าสองพันคนก็ล้านสองล้านสามต่อเดือนปีหนึ่งเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ ของดรธนิตนี่กี่คนนะคะพนักงาน
ก็หลักพันครับเป็นหลักพัน
หลักพันเลยเหรอคะ
หลักพัน
โอ้โห ก็เรียกว่าต้นทุนค่าแรง
ทั้งเอาซอสด้วย
เป็นหลักเป็นหลักเท่าล้านต่อ
แต่ของของเนื่องจากของธุรกิจเนี่ยของผมเป็นเป็นกลุ่มธุรกิจที่ทำด้านโลจิสติกเนี่ยค่าจ้างของเราไปคืออย่างนี้ถ้าถามอย่างนี้คือ ในไอ้ไอ้เรื่องต้นทุนเนี่ยนะอย่างที่ผมบอกเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยคือเราไปคิดว่าแต่
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ที่กระทบจริงๆไม่ใช่นะ
อืม อืม
นะครับอันนี้เข้าใจผิด โรงงานขนาดใหญ่ที่เป็น large scale ตัวตัวตัว L เนี่ย นะแต่ถ้าคุณใช้แรงงานมากเป็นแรงงานเข้มข้น นะเป็นอุตสาหกรรมที่ margin กำไรมันน้อย นะแปรรูปเกษตรอาหารกระป๋องสับปะรดอะไร พวกนี้เนี่ยหรือรับจ้างพวกผลิตพวก
อืม ค่ะ
garment โอ อี เอ็ม ทำตามแบรนด์ต่างๆพวกเนี้ย margin มันเขาน้อยมากกำไรเขาน้อยนะใช้คนเยอะสัดส่วนค่าจ้างสูงเพราะฉะนั้นพวกนี้ใช้แรงงานเป็นหลักพันทั้งนั้นสองพันสามพันเพราะฉะนั้นไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากผมก็คุยกับพวกนายจ้างนะเขาก็โทรมามั่งผมคุยมั่งแล้วก็มีประชุมกันเนี่ย
อืม ค่ะ
บางรายเนี่ย เขา พูดง่ายๆว่ามันจะมันล่อแร่จะไปไม่ไปอยู่แล้วจากที่ที่ที่เป็นเพราะตรงเนี้ยนะบางคนบอกเออมันไม่เยอะแต่ว่าถ้าคนมีคนสองพันเนี่ยมันก็
อืม ค่ะใช่ใช่ อืม
ล้านสองล้านสามสำหรับเขาเนี่ยมันมี
อืม ต่อเดือนนะ
มันมีผลที่ที่ผ่านมันมันจะไปอยู่แล้วอ่ะนะมันก็ไปเพิ่มความลำบากให้เขานะครับแต่ว่าถามลูกจ้างมันก็แค่นี้มันก็ไม่พอ
ค่ะ ซื้ออะไรไม่ได้อีกนะคะก็อยู่ที่ว่าเป็นฝ่ายไหนนะคะแต่ว่าคือแน่นอนล่ะก็คือเราเป็นผู้บริโภคนี่นะคะอาจจะได้รับผลกระทบจากการขึ้นค่าแรงครั้งนี้เพราะว่าเขาอาจจะผลักภาระมาให้ผู้บริโภคสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจใช่ไหมคะ
นะ ใช่ ใช่ คือค่าแรงเนี่ยก็เป็นต้นทุน
ใช่
ในอุตสาหกรรมหรือในทุกภาคส่วนภาคบริการก่อสร้างทุกอย่าง มันมีค่าแรงหมดแม้แต่ร้านอาหารโรงแรมใช่ไหมทุกอย่างแม้แต่แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวในตลาดมันก็ต้องมีลูกจ้างสองคนสามคนก็แล้วแต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันเป็นการไปเพิ่มต้นทุนให้เขาแต่แน่นอนเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเพิ่มรายได้ให้กับแรงงานซึ่งเป็นประชากรกลุ่มใหญ่สุดของประเทศผู้ใช้แรงงานเนี่ยกลุ่มใหญ่สุดของประเทศเนี่ยใช่ไหมก็ทำให้เขามีกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นนั้นประเด็นก็คือต้องมาตอบว่าแล้วไอ้ค่าจ้างที่เพิ่มครั้งนี้เนี่ยมันมีผลขนาดที่จะต้องไปทำให้ต้นทุนสินค้ามันปรับหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม
คราวนี้เราก็ต้องกลับมาดูราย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  sector เห็นไหมถ้าเป็นพวก รายไมโครเออไมโครเนี่ยก็พวกพวกพวกรายย่อยเล็กๆหาบเร่แผงลอยขายอาหารขายอะไรพวกนี้เนี่ยเขาใช้ลูกน้อง สามสี่ คนเนี่ยนะเดือนหนึ่งก็อาจจะเพิ่มเป็นหลักพัน ใช่ไหมสองพันสามพันสำหรับธุรกิจพวกนี้สองสามพันนี่เรื่องใหญ่นั่นสิ่งที่เขาทำได้และง่ายด้วยเขาแค่ผลักภาระ
ค่ะ อืม อืม
ไปที่ผู้บริโภคเช่นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะขึ้นแค่
ก็ขึ้นราคา
บาทสองบาทแต่ว่าประเทศไทยเราก็พูดกันมานานแล้วเราไม่ขึ้นบาทสองบาทหรือบาทห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าเรามีห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันเนี้ยเราเราเห็นแน่นอน
ขึ้นห้าบาท อืม
เราเห็นแน่นอนเพราะว่าเขาเขากระทบใช่ไหมคราวนี้กลับมาที่พวกที่ใช้แรงงานเป็นพวกพวกธุรกิจเนี่ยก็อยู่ที่
อืม
เออเขาใช้คนมากคนน้อยเป็นธุรกิจมีมีกำไร มาจิ้นเขาสูงหรือไม่แล้วก็สำคัญที่สุดคือสัดส่วนค่าแรงงานเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุนของเขาทั้งหมดใช่ไหมงั้นถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ย ก็ประมาณสักก็จะทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นเนี่ยสองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อืม
โดยทั่วๆไปนะนะแต่บางรายก็อาจจะไม่ถึงไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปแต่นี้
อืม ค่ะ
ไอ้สองสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไปผลักภาระ ถ้ามันอยู่ในตัวราคาสินค้าเนี่ยอาจจะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์
หรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ไม่ใช่ว่าคุณจะผลักภาระลงไปได้ได้ง่ายๆได้ทั้งหมดหรือไม่ได้หมดเพราะว่าเวลานี้เนี่ย
ได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ ตอนนี้
มันเจอประชาชนหรือผู้บริโภคเนี่ยเจอกันเต็มไปหมดแล้ว ใช่ไหมและก่อนหน้านี้ก็เริ่มปรับกันไปได้แล้วใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
อ่าปัญหาคือการผลักไม่สามารถผลักต้นทุนลงไปที่ราคาสินค้าเพราะว่ามันแข่งขันกันและตอนนี้ตลาดเริ่มหดตัวนะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยตลาดเห็นหดตัวชัดเจนเลยนะครับ
อืม
คือค่าระวางเรือเนี่ยจำได้ไหมแต่ก่อนนี้ค่าตู้คอนเทนเนอร์ขาด
อืม
นะเคยได้ยินข่าวนะตู้คอนเทนเนอร์ขาดค่า
ใช่ค่ะ
freight ตอนนี้มันกลับข้างกันนะตู้เหลือของไม่มี
อ่า
มันกำลังบอกอะไรฮะแล้วก็ค่าระวางเรือเนี่ย
อ่า บอกว่าคนไม่มีอำนาจซื้อไม่มีกำลังซื้อใช่ไหม
ต่างชาติลดกำลังซื้อลงไปแล้ว
อ๋อ
จนกระทั่งตู้เนี่ยเหลือ
ค่ะ
แล้วค่าระวางเรือระหว่างประเทศเนี่ยอย่างสายอเมริกาเนี่ยลงมาตลอดนะ จาก หนึ่งหมื่นแปดพัน
อืม
เหรียญต่อคอนเทนเนอร์เนี่ยเดี๋ยวนี้เหลือประมาณ หกเจ็ดพัน เหรียญ
ค่ะ
นะไปจีนอย่างเงี้ยลงทีเกือบเท่าตัวฮะตอนนี้ขณะนี้ลงไปที่
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาเนี่ยลงไป
ค่ะอืม
บ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
บ้างแล้วแต่ไปตามท่าเรือต่างๆมันกำลังสะท้อนว่ากำลังซื้อเริ่มแผ่วในต่างประเทศและมันก็มีผลต่อกำลังซื้อในประเทศอย่าลืมนะไอ้ตัวเร่งอันคือน้ำท่วม
ค่ะ
น้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งนี้มันจะทำให้พวกเกษตรก็ดีเรื่องของภาคธุรกิจในในพื้นที่ชนบทเนี่ย
อืม
นะเข้ากระทบมันก็กระทบรายได้ด้วยเข้าใจไหมอำนาจซื้อจะยิ่งลดลงเพราะมันไม่อยู่ในวิสัย
อืม
ที่จะไปเพิ่ม
ค่ะค่ะ
นะไปเพิ่มราคาสินค้าในเวลาที่ตลาดมันมันวายอ่ะ
อืม
ตลาดมันมันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาขึ้นมันก็ต้องแข่งกัน
อืม
นะครับเพราะนี่มีคนถามผมเยอะมันจะเจ๊งไหมเนี่ย
อ่ะ
ใช่ไหม
นั่นสิคะ
เออ ใช่ไหม
ค่ะ
ผมว่าขณะนี้เนี่ยต้นทุนใหญ่ของเราเนี่ย มันมันมาจากหลากหลายนะ
อืม
หลากหลายแรกก็คือเงินเฟ้อที่มาจากในประเทศและในประเทศเราอย่าลืมว่าเงินเฟ้อในอเมริกาเนี่ยเก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ อืมสูงมาก
อังกฤษเนี่ย เออไปเลขสองหลักเลยใช่ไหมที่อังกฤษยุโรปเนี่ย
สูงมากๆค่ะค่ะ
ค่าเงินเฟ้อพวกนี้อย่าลืมนะมันบวกมาในต้นทุนวัตถุดิบด้วย
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ธัญพืชอะไรต่างๆที่มาจากรัสเซียมันก็ถูกบวกเข้าไปด้วยและ short ด้วยนะมันมี
อืม
supply chain disrupt ด้วยที่
อืม
ที่วัตถุดิบมันขาดไปทั้งโลก
ใช่
ใช่ไหม
หลายตัวเลย
ยังอ่าแล้วแรงยังถูกซ้ำเติมจากไหนอ่ะค่าไฟฟ้ากำลังดาหน้านะ
ค่าไฟฟ้ากำลังจะปรับขึ้นอีกอ่ะ
อ่าใช่แล้วน้ำมันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน
น้ำมันตอนนี้คืออาจจะลงลงหน่อยนึงแต่ก็มันไม่ได้ยั่งยืนเนาะมันไม่ได้
ไม่ไม่ยั่งยืนเพราะว่าแนวโน้มมันต้องขึ้นแน่นอนเพราะว่า supply มัน short ใช่ไหมเดี๋ยวใกล้ใกล้
อืม
ใกล้ๆถ้ากันยาตุลาเนี่ยมันจะเริ่มเข้า season ของฝรั่งแล้วเรื่องเรื่องหนาวแล้ว
อ่าอากาศหนาว
อ่าคราวนี้
ฤดูหนาว
ที่คนไม่ค่อยพูดแล้วผมพูดอยู่เนี่ยคือ forex ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนซึ่งมีผลต่อ ต่อต่อชีวิตของพวกเราคืออัตราแลกเปลี่ยนเราเนี่ยอ่อน
ค่าเงิน อืมบาทอ่อน
ใช่ไหมวันนี้ไป เออสามสิบหกจุดห้าอะไรประมาณนี้ประเมินว่าสิ้นเดือนเนี่ย สิงหาอาจถึงสามสิบเจ็ดทีนี้เราเทียบต้นปีเนี่ยสามสิบสามบาท
ค่ะขึ้นมาเยอะเลยอ่อนไปเยอะเลย
เออมันคุณที่ดูมันต่างกันเท่าไหร่สามสิบสามกับสามสามสิบหกจุดห้าเนี่ยใช่ไหมต่าง
เยอะมากค่ะ
ทีนี้เวลาของมันเข้ามาเนี่ยพอมาถึง ประเทศไทยท่าเรือหรือศุลกรมันก็ต้องเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนพอมาเป็นบาทปั๊บอยู่ดีของมันเพิ่มขึ้นทันทีเลยเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์เห็นไหม
อืม อืม ราคาก็แพงขึ้นอืม
ใช่ทีนี้ค่าไอ้ค่าปรับระวางค่าไอ้โทษทีปรับค่าแรงงวดเนี้ย ต่ำสุดคือ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สูงสุดคือกทมปริมณฑล หกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถ้าเทียบแล้วเนี่ยไอ้พวกค่าอัตราแลกเปลี่ยนหนักกว่า
หนักกว่าใช่ไหม
ค่าไฟฟ้าหนักกว่านะ
ค่ะ
ค่าเงินเฟ้อที่ติดมากับของ
อืม
หนักกว่าและราคาสินค้าที่ที่สูงขึ้น หนักกว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ถึงขั้นเจ๊งหรือว่าต้องหยุดธุรกิจ แต่ว่าไอ้ที่หยุดไปเนี่ยเขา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 อ่อนแอก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
พอเจอพอเจอ
มาเจอ
ไอ้ลูกนี้เข้าล่มเลย
อ่าเป็นเหมือนอีกพายุอีกลูกหนึ่งที่มา
อ่ะ ใช่ใช่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็คงกัดฟัน
กัน
เพราะว่าคนเราต้องยอมรับก่อนว่าของเราเนี่ยมาถึงจุดที่น่าจะต่ำแล้วมันกำลังค่อยๆเงยเงยหัวขึ้นเศรษฐกิจนะเพราะผ่านจากโควิด แต่ว่ามันมันช้าไงฮะ
อืม
มันเป็น U shape อะแล้วมันดูยาวๆเลยนะ
ยูเช อืมตัวยู
มันดูแบบยาวๆใช่ใช่
ท้องตัวยูยาวด้วยนะคะ
ผมก็เลยบอกว่าคงไม่ถึงขั้นว่าต้องเจ๊งกันไปจำนวนมากแต่ที่ชัดๆคือการรับคนจะจะระมัดระวังขึ้นการรับคนใหม่ๆจะจะจะน้อยลงจีนเนี่ยเพิ่งประกาศนะ คนว่างงานของกำลังแรงงานใหม่เนี่ย ที่จบการศึกษาใหม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
เด็กหนุ่มสาวซึ่งจีนไม่เคยเจอนะ การว่างงานในระดับเด็กจบใหม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก
เศรษฐ เศรษฐกิจจีนก็ตอนนี้ก็โตโตโตไม่เป็นไปตามเป้าคือโตน้อยนะโตน้อยเยอะน้อยมาก
จีน เขารัฐบาลตั้งไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
จากเคยโต เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาพวกเอกชนอะไรต่างๆเขาก็ประเมินของเขาเองเนี่ยพวกน่าจะโตอย่างเก่งกับ
ใช่ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะอ่าฮะ
สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจีนนี่เรื่องใหญ่นะ
ใหญ่สิเขา
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
สเกล ขนาดเศรษฐกิจเขาใหญ่มากอะนะคะ
จีนเนี่ยถ้าไม่ใช่สังคมนิยมนะแล้วก็ไม่ใช่คนมีกระเป๋าหนักมีเงินตรามี ยู เอส ดอลลาร์ตุนเอาไว้สามล้านล้าน ยู เอสดอลลาร์เนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
ผมว่าเขาล้มไปแล้วนะ เพราะว่าอสังหาเขาพังพินาศเลยใช่ไหม
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมอาศัยว่าเขาเป็นประเทศสังคมนิยมรัฐบาล
ใช่
สั่งตรงสั่งตรงหมดใช่ไหมแล้วก็กระเป๋าหนักเห็นว่าตะลงเงินต้องเท่าไหร่อ่ะหนึ่งล้านเนี่ยเห็นเป็นสองวันก่อนใช่ไหม
อืม ค่ะ
เห็นอัดฉีดเงินเข้าไปหนึ่งล้านหยวน
ค่ะ
ละหนึ่งล้านล้านหยวน
ต้องอัดฉีด
อ่าห้าจุดสองล้านล้านบาทนี่รอบแรกนะเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมีอีกหลายรอบคือเทียบกับเราไม่ได้อ่ะใช่ไหมคราวที่แล้วเราหนึ่งจุดห้า
ใช่ อืม ยังเป็น
ล้านล้าน
ร้านค่ะค่ะ
ใช่ไหม อัดฉีดของจีนนี่เขาเขาบอกประเดิมก่อน ห้าจุดห้า ล้านล้านเดี๋ยวเขาจะลงเป็นงวดงวด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะทีนี้ดรธนิตค่ะคือเรื่องของอย่างที่ว่าราคาค่าวัตถุดิบก็สูงขึ้นตะกี้พูดถึงเรื่องของการนำเข้าสินค้าอะไรต่างๆนะคะก็ก็แพงขึ้นเอ่อสูงขึ้นค่าไฟฟ้ากำลังจะมาค่าแรงกำลังจะมาค่าขนส่งก็มาจากราคาค่าน้ำมันค่าวัตถุดิบต่างๆในธุรกิจเองเนี่ยก็เรียกว่าตอนนี้หลังแอ่นเลยนะคะ ในแง่ของต้นทุนคิดดูขนาด
มันเราไม่เห็นปัจจัยมันเป็นปัจจัยลบไง มองไปที่ไหนคือต้องเอาว่าส่วนใหญ่นะแต่ว่าเราไม่พูดถึงพวกเจ้าสัวหรือบริษัท
ค่ะ
mega company ของไทยอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสก็ได้ภายใต้การอ่อนแอเนี่ยเขาอาจจะ ได้จังหวะควบรวมได้อะไรต่างๆท็อปของถูกอ่าแต่ที่เราพูดถึงส่วนใหญ่
ซื้อของถูก เทคโอเวอร์
เอส เอ็ม อี บริษัทอะไรอย่างเงี้ย เอส เอ็ม อี อย่างเดียวก็ไม่ได้นะเพราะว่าเพื่อนผมใหญ่ๆก็กระทบทั้งนั้น ใช่ไหม
ค่ะ
มันเรามองไม่เห็นปัจจัยบวกแล้วอย่าลืมว่าเรายังมีปัจจัยการเมืองด้วยใช่ป่ะ
อ่าการเมืองเราตอนนี้ก็ไม่เสถียรไม่มีเสถียรภาพนะพูดคำนี้ได้เลย
อ่าเรามีปัจจัยการเมืองใช่ไหม ตกลงสุญญากาศหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหมอ่าใช่ไหมใช่ไหมหรือหลังจากศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้วผลเป็นแบบหนึ่งกับอีกแบบหนึ่งมันก็อาจจะมีผลแตกต่างกัน
อืม
ตอนนี้เราประเมินไม่ออกใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเรามีหลายปัจจัยที่เข้ามาน้ำท่วมเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะเราต้องเอามาบูรณาการว่าน้ำท่วมครั้งนี้เห็นบางหน่วยงานที่เกี่ยวกับไอ้เรื่องน้ำเรื่องอะไรเขาบอกอาจจะใกล้ๆปีห้าสี่โอ้ผมไม่กอดเลยนะปีห้าสี่เนี่ยเศรษฐกิจมันพังพินาศเลยนะปีห้าสี่
ค่ะ ไม่
ปีนั้นเศรษฐกิจเรายังดีๆอยู่จำได้ไหมฮะไม่ได้เลวร้ายนี่โอ้โหปัจจัยล้อมเรามองแต่เห็น
อืมใช่
เราไม่ค่อยเห็น ปัจจัยบวกนะ
ค่ะ
นะ
กุมขมับเลยค่ะ
ส่วนใหญ่นะเออเออ เดี๋ยวบริษัทพวกที่เขาเป็นเมกะนี่
อืม
เขาบดีเขามาบอกโอ้ยฉันกำลัง happy เห็นบางบริษัทโอ้โหกำไรสูงสุดในรอบสิบปีก็มีใช่ไหมบริษัทที่เกี่ยวน้ำมันเนี่ยใช่ไหมเออทำไมคุณไม่ลดราคาน้ำมัน
อืม ค่ะ อืม
คุณกำไรเป็นแสนล้านเห็นเปิดบัญชีมาทำไมคุณไม่ลดราคาน้ำมันก็กำไรกันเยอะแยะขนาดนั้นรัฐบาลถือหุ้นตั้ง
<chuckles>
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าโดยภาพใหญ่ๆเนี่ยนะธุรกิจ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ธุรกิจคนไทย นะพวกนี้เนี่ยผมคิดว่า
อืม
มันเราไม่เห็นปัจจัยบวก
อืม
ในขณะนี้มันนะมีน้ำท่วมมีเงินเฟ้อปัจจัยภายนอกตอนนี้มีการเมืองมีสารพัดแล้ว
อืม
เราไม่รู้ว่าไม่ไม่ไม่ใครมาบอกว่าถ้าน้ำท่วมใหญ่เท่าไอ้ปีห้าสี่หรือใกล้ๆกัน มันจะต้องทำอะไรบ้างเศรษฐกิจจะทำต้องทำอะไรบ้าง
ไม่มีตอนนี้ไม่มีใคร
ใช่ไหม ไม่มีใครออกมาพูดเห็นไหม
ไม่มีใครมาพูดเลยรัฐบาลก็
เออหรือเรื่อง forex อย่างเงี้ยนะอัตราแลกเปลี่ยน
เหมือนทำงานรูทีนนะตอนนี้รัฐบาลก็ทำงานรูทีนไปตรวจน้ำท่วมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออันนั้นก็ปัญหาเฉพาะหน้าสองก็ใกล้ๆเลือกตั้งใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเอา ให้ประชาชนเห็นหน้าเห็นหน้ากันหน่อยอันนี้เข้าใจได้ไม่ได้ว่ากันนะ
แต่ขึ้นค่าแรงครั้งนี้นี่ก็น่าจะเป็นปัจจัยการเมืองด้วยใช่ไหมคะที่จำเป็นต้องขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้ทั้งที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เวลานี้ก็ได้อะ
ผมอยู่กับการปรับค่าจ้างเนี่ยมาเจ้านะพอสมควรยี่สิบ
ใช่
ยี่สิบกว่าปีเพราะว่าผมเคยเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ดูแลเศรษฐกิจแล้วก็ไอ้พวกค่าจ้างค่าจ้างเนี่ยก็เราก็ต้องเกี่ยวข้องโดยตรง
ค่ะ
เคยไปเจรจากับตัวแทนรัฐบาลตอนสามร้อยด้วยซ้ำไปอยู่ในกลุ่มคนที่ไปคุยกับรัฐบาลตัวนายกเลยเนี่ยใช่ไหม
อืม อืมใช่ค่ะค่ะ
แน่นอนฮะค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย มันเกี่ยวข้องการเมืองโดยตรง เพราะว่า
อืม
ไตรภาคีเนี่ยเราก็ใจไตรภาคีนะกรรมการค่าจ้างสามฝ่ายลูกจ้าง
สามฝ่าย
นายจ้างรัฐบาล
ผ่าน
แต่ตัวประธานคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยปลัดกระทรวงแรงงาน ปลัดกระทรวงแรงงานก็แน่นอนอ่ะใช่ไหมใกล้ชิดกับ
<chuckles> ใกล้ชิดกับ
กับการเมือง ใช่ไหมแน่นอนแต่ว่าถ้าเราพูดกันอย่างตรงไปตรงมาพวกนายจ้างก็อย่าโกรธผมเพราะว่าพอดีผมมีโอกาสใกล้ชิดแล้วก็
อ่า
ผู้บริหารกระทรวงก็มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนความเห็นกับผมว่าการปรับแบบไหนแบบไหน
อืม
อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้เขาก็มาคุยกันอย่าว่ามา
ค่ะ
มาปรึกษาเลยก็
ปรึกษาหารือกัน
ก็ เออมามามันได้มานั่งคุยกันแบบนี้ว่าเฮ้ยคุณธนิตปรับอย่างนี้กระทบอะไรเนี่ยนะ
อืม
ผมว่าเขาลอมชอมนะแล้วก็ข้างในลึกๆเนี่ย
อืม
ตอนในไตรภาคีประชุมกันเนี่ย เออธงเข้ามาสามร้อยหกสิบบาทในห้องประชุมวันนั้นนะ
โอ้ เหรอคะ
ธงของของ ของเขาว่าปักมาโปรยออกมาว่าไอ้กทมเนี่ยปริมณฑลต้องสามร้อยหกสิบบาท
หกสิบบาทเลยอืม
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือแปดจุดเท่าไหร่อ่ะ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อื
ใกล้เคียงกับที่เขาเปรยก่อนหน้านี้จำได้ไหม
ม ค่ะ
ว่าจะเป็น ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ และก็กระแสที่มาก่อนนั้นที่ผมกลัวมากกระแสสี่ร้อยเก้าสิบสองบาทอันนั้นเจ๊งนะอันนี้ของจริงเลย
อืมนั่นเจ๊งชัวร์
สี่ร้อยเก้าสิบสองบาทอันนั้นคือวันละหนึ่งร้อยหกสิบหกบาท
อืม
เดือนหนึ่งขึ้นทีเดียว
อืม
ห้าพัน ทั้งประเทศเลย
อืมอืมอืม
ใช่ไหมอันนั้นน่ะผมว่าเจ๊งเกินเลยนะเขาไม่ได้หยิบเรื่องนั้นมากระแสว่าการเมืองเขาไม่เล่นเรื่องสี่ร้อยเก้าสิบสองบาท
ค่ะ อืม เอาลอมชอมนะคะ
อันนั้นผมคิดว่าเป็นต้องให้เครดิตเขา
อ่า อืม
ต้องให้เครดิตเขาสองก็คือวันนั้นน่ะตั้งธงมานะสามร้อยหกสิบบาทเอกชนบอกฉันรับได้เต็มที่คือสามร้อยห้าสิบ
อืม
นายจ้างนะนายจ้างลูกจ้างเนี่ยเขาเขาตีฉิมนอนสบายยังไงก็ได้นะยิ่งสูงยิ่งดีเห็นไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาเขาสู้กันพอสมควรนะเอาเหตุเอาผลที่สุดแล้วเนี่ยก็ลอมชอมกันได้จึงมาที่สามร้อยห้าสิบสามบาทเนี่ย
อืม
สามห้าสามบาทถ้าถ้าบอกว่าการเมืองแทรกมันเขาต้องแทรกอยู่แล้ว
อืมอืม อยู่แล้วฮะ
ใช่ไหมแต่ว่าเขาเข้าใจเศรษฐกิจต้องต้องยอมว่ารัฐ
ค่ะ อืม
การเมืองหรือรัฐบาลหรือท่านรัฐมนตรีแรงงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจ เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาที่คุณมาปรับแบบ มากๆนะอันนี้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 เป็นเราต้องให้ให้เครดิตเขาแต่ว่าฝ่ายลูกจ้างจะพอใจไม่พอใจนั้นนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าต้องเข้าใจนะถ้าคุณปรับสูงสูงเนี่ยมันเจ๊งหมดแล้วคุณจะเอางานที่ไหนทำ
โอ้ อืม ค่ะ อืมใช่ลูกจ้างก็คงจะเข้าใจแหละนะคะ ถ้าถ้าเกิดได้ขึ้นค่าแรงแต่ไม่ไม่มีงานทำ <laughs> ก็คือเขาเขาไล่ออกอะไรประมาณนี้ก็คงได้
มันต้องอยู่ด้วยกันได้บางคนนายจ้างก็มาบ่นนะโอ้อยู่ไม่ได้ทำไมต้องปล่อยให้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า
อืม
เราต้องยอมรับว่าค่าครองชีพเขาสูง ลูกจ้างก็คือคนของเราลูกน้องของเราที่เข้ามาช่วยงานถ้าเขาอยู่ไม่ได้แล้วเราจะอยู่ได้ไง
ค่ะ ค่ะ งั้น ค่ะค่ะคุณธนิตแล้วธุรกิจจะปรับตัวยังไงดีในสถานการณ์แบบนี้คะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะ
นะครับ ปรับตัวเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณอยู่ตรง อยู่ในธุรกิจที่ด้านไหนเป็นธุรกิจที่มัน เป็นตัว L ยาวๆคือไม่ฟื้นแน่นอน นะหรือ
อืม
U shape หรือ V shape เนี่ยมันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันการฟื้นตัวของธุรกิจเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะเป็นธุรกิจที่คุณใช้แรงงานมากไหม
อืม อืม
แต่ส่วนต้นทุนคุณสูงไหมถ้าแบบนี้เนี่ยคุณก็จะอาจจะต้องเรื่องกับเรื่อง skill เรื่องทักษะคน คือทำยังไงคนที่เราต้องจ้างแพงขึ้นให้เขามีผลผลิตมากขึ้นคุณอาจต้องให้ skill ทักษะนะมีการฝึกงานนะครับ
อืม skill ต่างๆนะคะอืม
แต่ skill เนี่ยไม่พอจริงๆน้อยมากนี่ผมพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ทางทฤษฎีบอกโอ้ต้องไป upskill reskill multi-skill next skill จริงๆ คนคนงานหรือของเราเนี่ยเขา เขาไม่ไม่ค่อยชอบคนไทยไม่ค่อยชอบไปตรง skill อะไรหรอก ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่ชัดๆเนี่ยคุณต้อง
ค่ะ
ต้องไปปรับกระบวนการผลิตของคุณหรือกระบวนการทำงานของคุณ process ถ้าอยู่ในบริการมันเป็น process การทำงานอย่าให้มันเป็นเรียกว่า mix and lean ไง
อืม
เออให้มันอย่ามีคอขวดนะตรงไหนอยู่ในโรงงานอย่าให้มี
อืม
waste อย่ามีให้มี scrap
ก็ อืมค่ะ
นะอย่าให้ไอไอน้ำอ่ะ นะ boiler ไอน้ำมันรั่วมันคือพลังงานที่สูญไปสำคัญที่สุดเนี่ยคุณต้องเอาเทคโนโลยีมาใช้
เข้ามาหายมากขึ้นนะคะหุ่นยนต์ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆนะคงจะต้องศึกษากันแล้วในในนาทีนี้นะคะดรธนิตคะเดี๋ยวไว้หนูเรียนเชิญใหม่นะคะวันนี้แหมเสียดายเวลาคุยกับดรธนิตเวลามันน้อยไปเสมอเลยทีเดียวนะเพราะว่าท่านมีความรู้เยอะมากเลยต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับ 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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ